ครับ สวัสดีครับเนาะ อยู่กับแท็กนะครับ 84 ตัวอีกแล้วนะครับเนาะ 84 ตัว Channel เนาะ โอเค นี่นะครับ ถือแตงอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวเราเอาไปล้างเนาะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เรามาบอกวันนี้เราจะทำเมนูนะครับ ตำแตงนะครับ ตำแตงแบบง่ายๆนะครับเนาะ ตำแตงแบบ กินแบบง่ายๆงบ ไม่ต้องแบบ ใส่อะไรเยอะแยะนะครับเนาะ เอาแบบตำแล้วแบบกินแบบ เด็กน้อยกินเนาะ เด็กน้อย เด็กน้อยเนาะ รับประทาน โอเคเนาะ เราก็เอาไปปอกเปลือกเนาะ แล้วเราก็มาสับนะครับเนาะ นี่จะได้แบบนี้นะครับเนาะ โอเค ตรงไฟหน่อยนะ ไม่ค่อยแจ้งเท่าไหร่เลย ไฟนี่มันเป็นยังไงของมันวะ นี่ครับเนาะ จะได้หน้าตาอย่างนี้นะครับ หั่นเป็นแตง เดี๋ยวเราไปตำกันเลยเนาะ เดี๋ยวไปดูเลยว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ ตำแตงแบบเด็กน้อย ครับเนาะครับ เราก็ใส่พริกลงไปนะครับเนาะ แล้วก็ ผงชูรสนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวใส่น้ำตาลลงไปนะครับเนาะ โอเค ประมาณนี้ เราไม่ใส่กระเทียมนะครับ เพราะว่ามันเนาะ แบบรสชาติแบบเด็กน้อยนะครับเนาะ มันเดี๋ยวมันขิวนะครับ ใส่กระเทียมเนาะ แบบนี้นะครับ เด็กน้อยเขากินกัน ครับ นี่กะปินะครับเนาะ ขาดไม่ได้เลยครับกะปิเนาะ จะแซ่บจะนัวก็อยู่ตรงที่กะปินี่แหละครับ โอเค เดี๋ยวเราตำเนาะ ตำ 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 ตำครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ตำพอแบบไม่ต้องถึงกับแบบละเอียดเนาะ ตำแบบแหลกๆพอเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวใส่มะนาวเนาะ ใส่มะนาวลงไปนะครับเนาะ โอเค ใส่น้ำมะนาวลงไปแล้ว เราก็ให้มันเข้ากัน โอ้ กลิ่นมะนาวจี๊ดจ๊าดมากเลยนะครับเนาะ เติมน้ำปลานะครับเนาะ โอเค ใส่น้ำปลาลงไป โอเค ประมาณนี้เนาะ ครับ แตงนะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวใส่ลงไปเลย โอเค ประมาณนี้ เราก็ไม่ต้องตำแบบให้มันแหลกนะครับ ตำแบบยั่ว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  <laughs> นะครับเนาะ หน้าตาจะประมาณนี้ ยั่วๆยั่วๆก็พอเนาะไม่ต้องไปตำแบบ ให้มันได้ยินเสียงโคงเสียงโคกหน่อย เขาจะคิดว่าเราตำแตงเนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับเนาะ นี่หน้าตาเนาะเดี๋ยวเราชิมดูก่อน ขั้นแรกชิมดูก่อนว่าผ่านไหม ตำแตงเด็กน้อยเนาะ นี่ครับเนาะ ชิมก่อนว่าอร่อยไหม ก็ได้อยู่นะครับเนาะ น้ำลายแตกเหมือนกันเนาะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวตักใส่จานเลยเนาะไปรับประทานกันเลยโอเค ครับนี่ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ ตำแตงนะครับเนาะ ทำทานได้ครับง่ายๆเนาะไม่ต้องไปคิดเยอะเนาะ เราไปซื้อเขากินก็เนาะหลายบาทเนาะ เราตำกินเองก็ง่ายๆก็เนาะอร่อยไม่อร่อยแล้วก็เนาะปรุงได้เองเลยนะครับเนาะ ชอบรสชาติยังไงเราก็ปรุงกันเองเลยเนาะ จะขาดน้ำตาลไม่ขาดน้ำตาลยังไงเนาะ ขาดเค็มหรือไม่เค็มเราก็เติมน้ำปลาเลยโอเคก็ประมาณนี้นะครับเนาะคลิปนี้ มาตำแตงเนาะเดี๋ยวเราไปรับประทานกันเลยดีกว่าโอเคก็ประมาณนี้คลิปนี้ครับ โอเคคนเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe เนาะกดกระดิ่งเนาะเป็นกำลังใจกันด้วยเนาะ โอเคเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าเลยว่าเราจะทำอะไรต่อโอเคสวัสดีครับบ๊ายบายสบายดี